สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม SD Gundam ชื่ออะไรวะ SD Gundam G Generation E เอ้ย G Eternal มึนไปหมดแล้ว ชื่อเกมยังจำไม่ได้เลย สมองสมอง ก็แก่ลงอีกปีนึงแล้วนะครับ คิดว่าใกล้ละอัลไซเมอร์ต่างๆนานา มาดูกันนะครับ ตัวละครนี้ ในเกมใหม่นี้นะครับ เป็นคลิปแรกก็ จะลองปรับดูแล้วกัน ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะต้องทำออกมาในลักษณะไหน แต่เดี๋ยวขอลองทำดูก่อนนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นรีวิวกันดั้ม GQuuuuuuX นะครับ เป็นตัวละคร เหมือนจะเพิ่งมีซีรีส์เองใช่ไหม ผมเองก็ไม่ได้ดูกันดั้มนะ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ ไอ้ภาคล่าสุดที่ดูแล้วก็ภาคเดียวด้วย ดูไม่จบด้วยนะครับ คือภาควิงตอนช่องเก้าการ์ตูนกี่ปีที่แล้วไม่รู้ ยี่สิบปีที่แล้วแล้ว น้องคงเกิดกันไม่ทันด้วยซ้ำ กลับมาที่คลิปของเรานะครับ ตัวละคร GQuuuuuuX อ่าเป็นกันดั้มนะครับ กันดั้ม GQuuuuuuX เนี่ย จะเป็นระดับ เอส เอส อาร์ เป็น Pro Attacker นะครับ ก็คือสายโจมตีสาย ดี พี เอส เลย ตัวนี้จะมีความโดดเด่นนะครับ ก็คือโจมตีระยะประชิด ก็คือประชิดจริงๆอ่ะ skill เดียวที่ ที่มีก็คือโจมตีระยะประชิดเลยนะครับ ระยะโจมตีอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช่องนะตามนี้เลยทำ damage สูงสุดนะครับ ที่เลเวลห้าจะเป็น สี่พันสองร้อย นะ Energy ที่เลเวลห้าก็จะลดลงเหลือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ค่าความแม่นยำเนี่ย สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่าอัตรา cri ไม่เพิ่มนะครับ อัตรา cri คงตัวที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เลย มาดูกันตรงนี้ด้วยก็จะเพิ่ม damage ขึ้นอีกตาม เอช พี ที่มีอยู่นะครับ ยิ่งเลือดเยอะเหลือเยอะนะครับ แต่ยิ่งโจมตีแรงขึ้น สูงสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นที่เลเวลห้านะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังอัพอยู่ เดี๋ยว ก็จะพยายามหา ไอตัวอัพ skill เนี่ยมาอัพให้เต็มนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวแจกฟรีสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ใครที่มีก็คิดว่าปั้นขึ้นมาใช้งานได้เลย เพราะว่าโหดอยู่นะครับ จะดูให้ดูพลังโจมตีนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะ ซึ่งไปเทียบกับตัวที่ meta สุดๆ อย่าง Exia นะฮะ Exia Exia พลังโจมตียังต่ำกว่า ซึ่งประหลาดมากนะ Exia ยังยังไม่ถึงสามดาวนะครับ อันนี้แค่ดาวเดียวนะ แต่มันก็ บ่งบอกถึงอะไรหลายๆอย่างนะ คิดว่าตัวนี้ปั้นเราใช้ได้ยาวๆเลย มาดูกันที่ ability นะครับ skill ติดตัวของตัวกันดั้มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าแม่นยำเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะต่อมานะครับมาที่ terrain หรือว่าสนาม สนามรบที่ใช้งานได้นะครับ ก็จะใช้ได้เกือบจะทุกอันเลย ยกเว้นที่ไม่ได้เลยคือทะเลนะครับ ก็คือพื้นน้ำนั่นแหละ พื้นน้ำแต่ถ้าเกิดอยู่ใต้น้ำเล่นได้นะ ถ้าอยู่ใต้น้ำแต่ค่าการเคลื่อนที่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ความมันมันอยู่ตรงนี้นะ GQuuuuuuX สามารถที่จะใส่ modify ไอตัว modify ตัวนี้เข้าไปได้นะครับปึ๊บ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกเป็น หมื่นสองพัน นะครับ ซึ่ง เอาเรื่องมากๆ เป็นตัวละคร แจกฟรีที่โคตรโหดเลย ไม่เคยเจอเกมไหนที่มันได้ระดับนี้เลยมั้งคิดว่านะ เท่าที่จำได้ไม่มีเกมไหนเอาเอามาทำให้ถึงระดับนี้นะครับ แจกฟรีปั้นสามดาวง่ายนะครับ ผู้เล่นใหม่ปั้นเอาไปใช้ได้เลยตัวละครนี้ ข้อเสียใหญ่มากๆอันหนึ่งอย่างเดียวเลยก็คือระยะโจมตีที่ มีแต่ระยะประชิดเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดศัตรูโจมตีระยะไกลมาไม่สามารถจะตีสวนได้เพราะว่าระยะไม่ถึงนะ อ่ะก็ มาเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ